การลงทะเบียนและการสั่งซื้อสินค้า ของบริษัทไฮวันช็อป ขั้นตอนการลงทะเบียน การลงทะเบียนในแพลตฟอร์มเพื่อสร้างรายได้กับบริษัทไฮวันช็อปสามารถที่จะลงทะเบียนได้ด้วยวิธีการง่ายๆ ที่สำคัญคือลงทะเบียนฟรี ไม่มีค่าสมัคร โดยมีขั้นตอนในการลงทะเบียนดังนี้ 1. ลงทะเบียนคลิกที่นี่ หรือกดที่ลิงก์ที่มีผู้แนะนำส่งให้กับคุณ หรือกดที่ลงทะเบียนเข้าร่วมธุรกิจฟรี ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ เมื่อคุณดูใน YouTube โดยกดที่เพิ่มเติม จะพบกับลิงก์ที่ลงทะเบียน 2. จะพบกับหน้าลงทะเบียนของบริษัทไฮวันช็อปให้เลื่อนผ่านลงด้านล่าง 3. กรอกชื่อและนามสกุล 4. เลือกไทยแลนด์หรือประเทศไทย โดยจะสังเกตเห็นบวก 66 อยู่ในวงเล็บ 5. กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ โดยให้จดบันทึกไว้ว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้จะเป็น username ในการเข้าระบบของบริษัทไฮวันช็อป 6. กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ 13 หลัก 7. กรอกรหัสผ่านของคุณ โดยกำหนดขึ้นเอง ควรมีจำนวนตัวอักษรไม่น้อยกว่า 8 ตัว โดยให้จดบันทึกไว้ เพื่อใช้ในการเข้าระบบของบริษัทไฮวันช็อป 8. กรอกรหัสผ่านอีกครั้ง โดยให้เป็นตัวอักษรชุดเดิมกับในข้อ 7 9. ตรงช่องรหัสอ้างอิงผู้แนะนำ ไม่ต้องกรอกข้อมูลใด ๆ 10. กดที่ช่องสี่เหลี่ยม ฉันได้อ่านและยอมรับ คู่มือสมาชิกไฮและนโยบายเป็นส่วนตัว เมื่อกรอกข้อมูลจนครบถ้วนแล้ว ควรตรวจสอบการกรอกข้อมูลอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลที่กรอกนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ 11. เมื่อแน่ใจว่าข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว กดลงทะเบียนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ 12. ระบบจะแจ้งเตือนว่าได้ลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นตอนการเข้าระบบของบริษัทไฮวันช็อป 1. กดลิงก์เข้าใช้งานระบบของบริษัทไฮวันช็อปหรือกดที่ลิงก์เข้าใช้งานระบบบริษัทไฮวันช็อปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เมื่อคุณดูใน YouTube 2. คลิกที่เข้าสู่ระบบ 3. เลือกประเทศ โดยเลือกที่บวก66 Thailand 4. กรอกหมายเลขโทรศัพท์ หรือ Username ให้ตรงกับหมายเลขโทรศัพท์หรือ Username กับตอนที่กรอกข้อมูลลงทะเบียน 5. กรอกรหัสผ่าน หรือ Password ให้ตรงกับรหัสผ่านหรือ Password กับตอนที่กรอกข้อมูลการลงทะเบียน 6. คลิกเข้าสู่ระบบ 7. ขณะนี้คุณสามารถเข้ามาในระบบบริษัทไฮวันช็อปเรียบร้อยในบัญชีของคุณ ซึ่งสามารถตรวจสอบรายได้ สั่งซื้อสินค้า หรือการทำธุรกรรมต่างๆ ได้ ในหน้าบัญชี คุณสามารถตรวจสอบรายการต่างๆ ได้ เช่น เหรียญไฮรอถอน จำนวนเจม กรอบรายได้ แนะนำตรง โครงสร้างองค์กร คำสั่งซื้อ และบัญชีย่อย 8. ในหน้าข้อมูลส่วนตัว จะพบกับชื่อสกุล และเบอร์โทรศัพท์ของคุณ และให้เลื่อนลงมาด้านล่าง เพื่อกรอกข้อมูลที่อยู่ในการจัดส่งสินค้า โดยกดที่ปุ่มแก้ไข 9. กรอกชื่อสกุลของคุณ 10 กรอกบ้านเลขที่และหมู่ที่ 11 กรอกตำบลหรือแขวง 12 กรอกอำเภอหรือเขต 13 กรอกจังหวัด 14 กรอกรหัสไปรษณีย์ 15 เลือกไทยแลนด์ 16 กรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณเพื่อติดต่อในการจัดส่งสินค้า 17 ให้ตรวจสอบการกรอกข้อมูลว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ หลังจากนั้นจึงกดส่ง ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้า 1. เข้ามาที่หน้าบัญชี 2. เลือกที่การสั่งซื้อ 3. กดที่ชำระเงินผ่านพร้อมเพย์ 4. กดส่ง 5. กรอกจำนวนเงินที่ต้องการชำระในการซื้อสินค้า โดยให้กรอกจำนวน 50 6. กดส่ง 7. ระบบของบริษัทไฮเวิร์นช็อปจะสร้าง QR Code สำหรับการสแกนจ่ายเงินในการสั่งซื้อสินค้า โดยคุณสามารถจะบันทึก QR Code แล้วใช้แอปพลิเคชันของธนาคารใดๆ สแกนจ่ายเงินจำนวน 1,750 บาท คุณสามารถดำเนินการตามขั้นตอนของแอปพลิเคชันธนาคารจนสำเร็จ 8 หลังจากนั้นให้เลือกไปที่หน้าแพ็กเกจ ซึ่งบริษัทไฮเวิร์นช็อปจะมีแพ็กเกจให้เลือก โดยให้คุณเลือกไปที่ 50 HP 9 กดที่ซื้อทันที 10 ระบบจะขึ้นป๊อปอัพให้คุณยืนยันการซื้อแพ็กเกจ โดยกดที่ยืนยัน 11 หลังจากนั้นให้ไปเลือกสินค้าที่ต้องการซื้อ โดยให้กดที่ 3 ขีด อยู่ด้านขวามือบน 12 กดเลือกที่สินค้า 13 ระบบจะแสดงสินค้าทั้งหมด โดยสามารถเลื่อนดูสินค้าต่างๆ ได้ 14 ที่ด้านล่างขวามือสามารถที่จะเลือกดูสินค้าในหน้าอื่นๆ ได้ 15 เมื่อพบสินค้าตามที่ต้องการแล้ว เช่น ต้องการสินค้าเอนไซม์อมฤตวาราชุดรวม ให้กดซื้อทันทีที่ด้านล่างของสินค้านั้น 16 ระบบจะแสดงรายละเอียดของสินค้า และเมื่อตรวจสอบจนแน่ใจแล้ว ให้กดดำเนินการ เพียงเท่านี้การสั่งซื้อสินค้าก็สำเร็จแล้ว 17 แต่คุณสามารถตรวจสอบการสั่งซื้อได้ โดยเลือกที่หน้าบัญชี 18 เลือกกดที่คำสั่งซื้อ 19 ระบบจะแสดงผลการสั่งซื้อของคุณ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสั่งซื้อสินค้าของคุณ จะส่งผลให้คุณได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อการดูแลสุขภาพของคุณ และคนที่คุณรัก และขอให้คุณมีความสุขกาย สุขภาพดี สุขใจ ร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณครับ